ค่ะจากบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลค่ะ บริษัทของเราเปิดมาแล้วกว่า 59 ปี โรงงานแห่งแรกตั้งอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ที่นี่เราผลิตตัวนำทองแดงเป็นหลักนะคะ และโรงงานแห่งที่ 2 ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่เรามีแลบเผาสายเป็นของตัวเองนะคะ เป็นแลบเผาสายที่ได้รับมาตรฐานแห่งแรกในประเทศไทย และยังมีเตาหลอมเป็นของตัวเอง ผลิตได้ทั้งตัวนำทองแดงและอลูมิเนียมค่ะ ที่นี่เรามีเตาหลอมด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีให้เลือกมากมายทั้ง low volt medium volt แล้วก็ high volt ค่ะ สาย PV สำหรับโซลาร์เซลล์สาย instrument สาย control ก็มีค่ะ แล้วก็บริษัทเราผลิตภัณฑ์ยังได้รับมาตรฐานนะคะ จากระบบ ISO ระบบมาตรฐาน ควบคุมผลิตภาพนะคะ ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ยังมี จากกระทรวงอุตสาหกรรม โรงงานสีเขียว เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการวางโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทย ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กลุ่มงาน SCG กลุ่มงานสนามบินสุวรรณภูมิ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ การไฟฟ้า การรถไฟมหานคร BTS MRT One Bangkok และก็ระบบสื่อสาร Cat Telecom ค่ะ กลุ่มปิโตรเคมีร่วมกับปตท.ค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามเรานะคะ หรือสอบถามข้อมูลช่องทางการติดต่อได้ที่ Line แอดนะคะ Bangkok Cable BCC ค่ะ ใช้ไฟฟ้าปลอดภัยใช้สายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลค่ะ